สวัสดีค่ะ มาพบกับหนูดี Motor Field อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะหนูดีอยู่ที่ เอ็ม เอฟ Riverfront พระรามสามโรงแรมมนเทียนนะคะ ก็หลายๆคนก็จะทราบแล้วนะคะว่าเป็น ramp ที่ขึ้นลงเรือนะคะ เวลาลูกค้ามาเล่นเรือก็สามารถมาที่ ramp เอ็ม เอฟ Riverfront ของเราได้นะคะ ซึ่งก็จะอยู่ใจกลางเมือง วันนี้นะคะบอกก่อนเลยนะคะว่าแอบว่างนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออเอาน้องลงน้ำซะหน่อยนะคะสำหรับตัวแซกดอสองร้อยนะคะ ก็กะว่าวันนี้นะคะ จะไปหาอะไรกินแถวๆนี้ดูนะคะ แล้วก็ มีเรื่องที่อยากจะเป็น topic ในการพูดคุยในวันนี้ด้วยนะคะ ก็คือการที่ลูกค้าเนี่ยสอบถามและคุยกับหนูดีอยู่บ่อยเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะมีเรือลำแรกเนี่ยมันยากแล้วมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่มันเยอะมากไหมนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนกังวลนะคะ วันนี้นะคะหนูดีจะมาไขข้อสงสัยนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วการที่จะมีเรือลำแรกนะคะ การ service หรือการดูแลต่างๆนะคะ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ ค่ะแล้วก็ ramp พระรามสามของเรานะคะ ก็เป็นโป๊ะที่เราทำได้มาตรฐานแล้วก็ขึ้นลงง่ายนะคะ มีที่จอดรถที่นี่ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆ เดี๋ยววันนี้นะคะดูนะคะว่าจะสามารถไปหาอะไรกินแถวๆนี้ที่อร่อยๆก็ตอนนี้เที่ยงแล้วหิวข้าวแล้วนะคะ ส่วนเรื่องของการดูแลหลังจากการเล่นเรือ หรือว่าค่าใช้จ่ายในการเล่นเรือเนี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวไปพูดกันบนเรือดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเล่นเรือนะคะ อย่างแรกที่เราควรจะเช็คเลยก็คือพวกเรื่องของน้ำมันนะคะ เตรียมตัวก่อนออกเดินทางนะคะ ว่าน้ำมันเพียงพอสำหรับทริปทริปนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วก็อาจจะก่อนที่จะเอาเรือลงน้ำก็อาจจะมีการสตาร์ทบกนะคะ เพื่อเช็คว่าเครื่องยนต์เนี่ยสามารถสตาร์ทติดได้นะคะ แบตเตอรี่เพียงพอ อุปกรณ์ไฟฟ้าจอเจออะไรต่างๆติดนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวก่อนที่เราจะออกไปเล่นเรือกันค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราออกเดินทางจากแรมแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้การเล่นเรือนะคะ มันก็ไม่ได้ยากนะคะ อย่างที่คิดแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็มีแรมนะคะที่ บริการรับฝากจอดดูแลเรือนะคะ หลังจากการเล่นเรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มี แรมที่บริการเนี่ยทางกรุงเทพและก็ปริมณฑลด้วยนะคะ ถือว่าตอนนี้เนี่ยมีแรมที่บริการลูกค้าที่เล่นเรือเล่นเจ็ตสกีอย่างมากขึ้นนะคะค่าบริการฝากจอดของทาง เอ็ม เอฟ Riverfront เรานะคะ ก็จะอยู่ที่ฟุตละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็ค่าขึ้นลงเรือนะคะ ก็จะสตาร์ทเริ่มต้นที่ แปดร้อย บาทค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดเรือด้วยนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อที่ทาง เอ็ม เอฟ Riverfront ของเราได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ และก็ถ้าพูดถึงเรื่องของการ service ตามระยะนะคะ ก็ถือว่าการที่ลูกค้านะคะ ใส่ใจนะคะ แล้วก็ดูแลเรือแล้วก็เครื่องยนต์นะคะ อย่างเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีการ service นะคะตามระยะของเขานะคะ บางคนนะคะก็เครื่องยนต์ใหม่นะคะ ห้าสิบ ชั่วโมงเนี่ยบางทีเขาก็จะถ่ายส่วนของของเหลวก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ service ในในช่วงที่เป็น หนึ่งร้อย ชั่วโมงก็ได้นะคะ ก็ถือเป็นการ service ใหญ่ อย่างยกตัวอย่างนะคะว่าถ้าเป็นตัวแซกดอสองร้อย ตัวนี้นะคะ ในส่วนของพวกค่าอะไหล่ต่างๆนะคะ การ service ใน หนึ่งร้อย ชั่วโมงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรือไซส์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ก็อาจจะเพิ่มตามขึ้นไป แต่ว่าจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายไม่ได้สูงมากอย่างที่หลายๆคนคิดนะคะ ซึ่งการ service ตามระยะนะคะ ก็จะทำให้เครื่องยนต์นะคะ สามารถอยู่กับคุณลูกค้าได้อีกหลายสิบปีเลยค่ะ พูดถึงการดูแลหลังจากการเล่นนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ยิ่งถ้าลูกค้าเล่น ในน้ำทะเลนะคะ ก็ยิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะคะ เช่นเรื่องของการล้างเรือก็คือล้าง body เรือ ซึ่ง body เรือนะคะก็จะเป็นเกรด marine นะคะ สามารถที่จะล้างทำความสะอาดโดนน้ำได้หมดเลยนะคะ และก็ที่สำคัญก็เป็นพวกเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ ซึ่งการดูแลนะคะ หลังจากการเล่นเนี่ยลูกค้าบางท่านที่ฝากจอดที่ ramp เนี่ยก็จะมีคนดูแลตรงส่วนนี้ให้ แต่ว่าถ้าลูกค้าที่เอ่อเอาไปจอดที่บ้านนะคะ การดูแลการล้างเครื่องนะคะ ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์นะคะ ที่บางท่านเขาก็จะเรียกว่าตัวซาเบลนะคะ ก็คือจะเป็นในลักษณะของเหมือนตัวที่ครอบนะคะ อยู่ตรงแถวหางเครื่องนะคะ เพื่อเอาไว้สำหรับการต่อสายน้ำจืดนะคะ เพื่อสตาร์ทเครื่องแล้วก็เดนน้ำนะคะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและก็อย่ามองข้ามการที่ดูแลเครื่องยนต์และก็เรือนะคะ หลังจากการเล่นทันทีค่ะ แล้วก็ถ้าพูดถึง ramp ของเรานะคะ นอกจากที่จะมีคนดูแลเรือแล้วนะคะ ล้างเรือให้เราแล้วนะคะ ก็บางท่านนะคะ ก็อาจจะอยากไปดูพลุหรืออยากไปทานข้าวนะคะ พักผ่อนกับครอบครัว ทางเราก็มีบริการส่วนของเอ่อเด็กเรือและก็กัปตันขับเรือให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าก็เป็นบริการที่เราครบวงจรมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะเล่นเรือนะคะ จริงๆแล้วเล่นเรือแต่ละทีนะคะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก การที่จะเล่นเรือหรือออกทริปแต่ละครั้งนะคะ เราก็ควรที่จะคำนวณในส่วนของพวกน้ำมัน ด้วยนะคะว่าเพียงพอสำหรับการไปเที่ยวในแต่ละทริปด้วยหรือเปล่านะคะ ซึ่งอย่างตัวแซกดอสองร้อย ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้านะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ อย่างสมมุติคุณลูกค้านะคะ ใช้รอบอยู่ที่ประมาณเอ่อ สามพัน รอบนะคะ กินน้ำมันเพียงแค่ สิบ กว่าลิตรต่อชั่วโมงเองเท่านั้น ถ้าประมาณ สี่พัน รอบก็ประมาณ ยี่สิบ ลิตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็ถือว่าเป็นการใช้เรือนะคะ ที่เครื่องยนต์เหมาะสมกับตัว body ของเรือนะคะ ก็จะประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะไหนๆก็ออกมาแล้วนะคะ ขับเที่ยวเล่นหาอะไรกินดีกว่านะคะ เพราะว่าเรือลำนี้เนี่ยวิ่งไปอยุธยาเนี่ยสบายเลยนะคะ น้ำมันเหลือๆเลยนะคะ ไปกลับนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ไปถึงอยุธยานะคะ จะแวะกินคาเฟ่แถวๆนี้แล้วก็จริงๆแล้วนะคะ อยากจะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาบอกนะคะ ว่าขายอยู่บนเรือเนี่ยอยากรู้มากๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้จะโชคดีที่จะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวไปตามหากันก่อนดีกว่าค่ะ จริงๆเล่นเรือทีก็ดีนะคะ ถ้ามีกัปตันด้วยอะไรด้วยเราจะได้แบบว่าถ่ายรูปเซลฟี่หรือว่าอะไรต่างๆง่ายนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยสำหรับการเล่นเรือนะคะ ก็คือการจดทะเบียนเรือให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็รวมถึงการทำใบนายท้ายใบช่างเครื่องนะคะ เพื่อสำหรับการขับขี่เรือนะคะ ตรงส่วนนี้เนี่ยควรจะมีทำไว้และก็ติดเรือเราไว้เลยนะคะ อีกอย่างที่อยากจะฝากสำหรับคนเล่นเรือเลยนะคะ ก็ให้ระมัดระวังเชือกนะคะ ที่เป็นเรือลากจูงพวกเรือขนส่งสินค้านะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังมากๆเลยบางทีเรามาด้วยความเร็วนะคะ อาจจะทำให้เราไม่ทันได้สังเกตเชือกที่เขาลากจูงอยู่นะคะ หลังจากที่ตามหาร้านขายก๋วยเตี๋ยวบนเรือนะคะ ก็คือเฟลนะคะ มากี่ทีกี่ทีก็ไม่เคยได้เจอเลยนะคะ ก็โอเคตัดสินใจมา คาเฟ่ละกันค่ะ คนละแนวกันกับก๋วยเตี๋ยวเรือเลย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ Hidden Food นะ เฮ้ย ไม่ใช่ Hidden Wood ไม่ได้เป็นมุกนะเนี่ย <laughs> เอาเอาใหม่เทค ห้า สี่ สาม สอง ตอนนี้เราอยู่กันที่ Hidden Food เอ้ย อีกแล้ว <laughs> จริงปะเนี่ย เอาใหม่ เทคที่สอง ห้าสี่สามสอง ตอนนี้เราอยู่กันที่ Hidden Wood นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะที่อยู่บางกระเจ้านะคะ ถ้าใครที่มีเรือเนี่ยก็สามารถที่จะแวะนะคะกันได้ที่นี่นะคะ แล้วก็บรรยากาศที่ร้านร้านนี้นะคะ ก็หนูดีมาหลายรอบแล้ว บรรยากาศดีมาก แล้วก็เครื่องดื่มขนมอะไรต่างๆของเขาเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ ออเดอร์เสร็จแล้ว ออเดอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวมานั่งข้างนอกกันนะคะ เพราะว่าบรรยากาศข้างนอกดีมาก มาแล้วออเดอร์มาแล้วนะคะ ดูน่ากินมาก โอเคค่ะ กินอิ่มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วนะคะ หวังว่าจากที่ลูกค้าดูคลิปนี้นะคะ จะทำให้การเล่นเรือแล้วก็การตัดสินใจที่จะซื้อเรือลำแรกหรือว่าลำถัดๆไปนะคะ ดูง่ายมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะคิดนะคะว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนจะเยอะไหมหรือว่าค่าอะไหล่จะแพงหรือเปล่า คลิปนี้ก็เป็นคำตอบแล้วนะคะหนูดีอยากให้คนไทยมาเล่นเรือกันเยอะมากขึ้นนะคะ ใครที่สงสัยนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับหนูดีหรือทาง Motor Field ได้นะคะ ยินดีมากๆเลย อยากให้คนไทยมาเล่นเรือกันเยอะๆค่ะไก่ย่าง มาละมาละ โอเค ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว ได้กินไก่ย่างก็ยังดี
ไก่ย่าง
โอ้ยน่ากินมาก อ่ะทำหน้าที่ในการโยนเชือกก่อนนะคะ นี่ค่ะ โทษนะคะ โทษนะคะฮึบ โอ้
ใส่ยา
อะไรอ่ะ โอ้ยหอมมาก โอ้ยปลาร้า อุ้ย <laughs> โอ้ยน่ากินมาก โอ้ย โอ้ย น่าจะมาเจอกันตั้งนานแล้วนะ ส้มตำปลาร้าที่ฉันรอคอย บอกว่าเจ้านี้มันเด็ดนะคะ ก็ลองชิมก่อน ปูปลาร้า อืม ผมเข้าไปกินด้วย <laughs> โอ้ย โอ้ย พริกสองเม็ดทำไมเผ็ดจัง อืม อร่อยอ่ะ ขออนุญาตไปกินก่อนค่ะ